พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสองพงศาวดารบทที่สามสิบหกข้อที่สิบห้าบันทึกว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกเขา ทรงกล่าวโดยทูตของพระองค์อย่างไม่หยุดยั้ง เพราะพระองค์ทรงเมตตาสงสารประชากรและที่ประทับของพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะ พระเจ้ากับประชากรของพระองค์ หนึ่ง พระองค์ทรงตรัสกับประชากรของพระองค์เสมอ ขึ้นกับว่าเราจะฟังพระองค์หรือไม่ สอง พระองค์ทรงส่งตัวแทนมาสื่อสารกับเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้หรือผู้นำฝ่ายวิญญาณ เพื่อแนะนำสั่งสอน เตือนสติให้เราอยู่ในทางของพระองค์ สาม พระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาสงสาร คนของพระเจ้าอยู่เสมอตลอดเวลา สี่ พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับที่ประทับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสพบกับประชากรของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ